สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาพบกับอีกหนึ่งความประทับใจนะครับสำหรับกิจกรรมรับน้องใหม่ของคณะพยาบาลศาสตร์นะครับ ซึ่งก็มีพิธีเทียนและก็กิจกรรมต่างๆที่หลากหลายนะครับ แต่ตอนนี้ครับจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับน้องใหม่เฟรชชี่นะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปุณิสาทุ่งราชชื่อเล่นน้องปาล์มค่ะ
น้องปาล์มเป็นไงรู้สึกไงบ้าง กิจกรรมรับน้องที่พี่เขาจัดให้
สนุกค่ะ แล้วก็ตื้นตันใจมากเลยที่พี่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา มันเป็นความภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาในคณะนี้ค่ะ
ครับ อบอุ่นไหม
อบอุ่นมากเลย
เห็นเมื่อกี้กอดอาจารย์ด้วยยังไง
ค่ะ คิดถึงบ้านค่ะ
อะไรนะ
คิดถึงบ้าน
คิดถึงบ้าน
ค่ะ
ปาล์มนี่บ้านที่ไหนลูก
เป็นคนที่ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ด
ค่ะ
ได้โทรกลับบ้านบ้างไหม
โทรค่ะ
คิดถึงอะไรที่บ้านบ้าง
คิดถึงปู่กับย่า
อะไรนะ
คิดถึงปู่กับย่าค่ะ
อ๋อปู่กับย่าดูแลหนูเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ล่ะลูก
พ่อกับแม่แยกทางกันค่ะแต่ว่าทำงานติดต่อกันตลอด
อ๋อ ปู่กับย่าดีใจไหมหนูมาเรียนที่นี่
ดีใจมากเลยค่ะ
อ่าฮะ
เหมือนจะเป็นเสาหลักแบบความหวังของครอบครัวเลยก็ได้
อ๋อจ้า เป็นกำลังใจให้หนูนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าครับ
อยากบอกแม่ ดัง ว่าลูกนั้นคิดถึงแม่ อยากไปหา อยากกอดอยากหอมแม่นานนาน อยากจะหนุนตักแม่เหมือนเดิมอย่างที่เคยทำเรื่อยมาในไม่ช้า ลูกจะกลับไปหาแม่ ได้โทรศัพท์กลับไปส่งข่าว ว่าตอนนี้ลูกสาว ของแม่สบายดี จะตั้งใจเรียนให้จบไวๆจะเอาใบปริญญาไปฝากจะทำงาน เลี้ยงแม่ไม่ให้แม่ลำบาก อยากบอกแม่ ดัง ว่าลูกนั้นคิดถึงแม่ อยากไปหา อยากกอดอยากหอมแม่นานนาน อยากจะบอกแม่ ดัง ว่าลูกนั้นคิดถึงแม่ อยากไปหา อยากกอดอยากหอมแม่นานนาน อยากจะหนุนตักแม่เหมือนเดิมอย่างที่เคยทำเรื่อยมาในไม่ช้า ลูกจะกลับไป หาแม่ ได้โทรศัพท์กลับไปส่งข่าว ว่าตอนนี้ลูกสาว ของแม่ สบายดี จะตั้งใจเรียนให้จบไวๆจะเอาใบปริญญาไปฝากจะทำงาน เลี้ยงแม่ไม่ให้แม่ลำบาก อยากบอกแม่ ดัง ว่าลูกนั้นคิดถึงแม่ อยากไปหา อยากกอดอยากหอมแม่นานนาน อยากจะหนุน ตักแม่เหมือนเดิมอย่างที่เคย ทำเรื่อยมาในไม่ช้า ลูกจะกลับไปหาแม่ จะกลับไป พร้อมใบปริญญา ของแม่
อยากไปหา อยากกอดอยากหอมแม่นานนาน อยากจะหนุนตักแม่เหมือนเดิมอย่างที่เคยทำเรื่อยมาในไม่ช้า ลูกจะกลับไปหาแม่ ได้แต่โทรศัพท์กลับไปส่งข่าวว่าตอนนี้ลูกสาวของแม่สบายดี จะตั้งใจเรียนให้จบไวๆจะเอาใบปริญญาไปฝากจะทำงานเลี้ยงแม่ไม่ให้แม่ลำบาก อยากบอกแม่ ดังๆว่าลูกนั้นคิดถึงแม่ อยากไปหา อยากกอดอยากหอมแม่นานนานอยากจะหนุน ตักแม่เหมือนเดิมอย่างที่เคยทำเรื่อยมาในไม่ช้า ลูกจะกลับไปหา
เออ หืม เอายังไม่ถ่ายเลยเดี๋ยวเพิ่งไป หนึ่งสอง โอเค
น้องขอเป็นคนที่ถ่ายบ้าง
เออนายก เป็นยังไงบ้างวันนี้ เดี๋ยวพี่ติดให้ เป็นไงบ้างกิจกรรมรับน้องวันนี้
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกิจกรรมรับน้องวันนี้ก็กิจกรรมสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับพิธีเทียนก็ ถือว่าสุดสิ้นสุดไปด้วยดีค่ะ
อ่าฮะ
ก็น้องๆปีหนึ่งปีนี้ เยอะกว่าทุกปีที่ผ่านมาค่ะก็น้องๆน่ารักกันมากๆค่ะ
จ้าขอบคุณมากครับ
อยากบอกแม่ ดังๆว่าลูกนั้นคิดถึงแม่ อยากไปหา อยากกอดอยากหอมแม่นานนาน อยากจะหนุน ตักแม่เหมือนเดิมอย่างที่เคยทำเรื่อยมาในไม่ช้า ลูกจะกลับไปหาแม่ จะกลับไป พร้อมใบปริญญา ของแม่